ผลการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2024 วันที่ 18-19 พฤษภาคม โปแลนด์ชนะเนเธอร์แลนด์ 3-0 เซต 25-20 26-24 25-18 ฝรั่งเศสชนะบัลแกเรีย 3-1 เซต 19-25 25-21 25-11 และ 29-27 อิตาลีชนะตุรกี 3-1 เซต 25-27 25-21 25-21 และ 25-19 เซอร์เบียแพ้จีน 1-3 เซต 25-21 15-25 18-25 และ 18-25 เกาหลีใต้แพ้โดมินิกัน 0-3 เซต 13-25 19-25 20-25 ทีมชาติไทยแพ้แคนาดา 1-3 เซต 21-25 13-25 25-20 และ 17-25 สรุปคะแนน โปแลนด์ บราซิล จีน แคนาดา อิตาลี เก็บไปแล้วทีมละ 9 แต้ม ญี่ปุ่น 8 แต้ม โดมินิกัน 6 แต้ม ตุรกี 4 แต้ม ส่วนเซอร์เบีย สหรัฐอเมริกา เนเธอร์แลนด์ เยอรมนี และฝรั่งเศสมีทีมละ 3 แต้ม สำหรับทีมชาติไทย บัลแกเรีย และเกาหลีใต้ยังคง 0 แต้ม